พฤติกรรมของคนที่ไปหลอกซื้อของแม่ค้านะครับและก็เชิดเงินไปไม่จ่ายสตังค์เนี่ยมันมีแบบนี้ นะครับทำทีไปซื้อของและเอาสตังค์เนี่ยไปให้ และก็ขอเงินคืนกลับมาก่อน
อืม
บอกว่าจะเพิ่มสินค้าจะแลกเปลี่ยนสินค้า
อืม
คนขายก็งงสิ
ค่ะ
พองงปั๊บเนี่ยได้ทั้งของไปเงินก็ไม่จ่าย
เออ
นี่แบบนี้มันขึ้นบ่อยๆนะอย่างเช่นอยู่ที่อ่างทองก็เหมือนกันเลยเขาบอกว่าเป็นชายคนนี้นี่ชายคนนี้มาแล้ว น่าจะเป็นชาวต่างชาติเนี่ยทำทีมาซื้อของชวนคุยให้แม่ค้านี่งงสับสนนะอย่างที่บอกว่าเนี่ยตามสเต็ปเลยเอาแบงค์พันนี่จ่ายให้ก่อนนะครับเอาซื้อเอามาจ่ายสตางค์ก่อนนะครับพอสักพักหนึ่ง สักพักหนึ่งปั๊บเนี่ย ขอเงินคืนก่อนบอกว่าเนี่ยจะไปเพิ่มสินค้าจะไปเปลี่ยนสินค้าสุดท้ายมันเชิดของไป
อืม
แม่ค้าเลยงงบอกว่าทำให้ฉันงงอะไรเงี้ยเนี่ยนี่เอาอะไรต่างๆเนี่ยงงนี่นะฮะเป็นกล้องวงจรปิดจับภาพชายคนนี้เป็นชาวต่างชาติไปซื้อของในร้านค้าอยู่ที่จังหวัดอ่างทองฮะอำเภอเมืองเนี่ยทำทีพูดภาษาไทยไม่ได้นำสินค้ามาชำระเงินด้วยแบงค์พันและก็ขอเงินคืนและก็ชวนคุยทำให้คนขายนี่สับสนและก็ซ่อนแบงค์พันไว้พร้อมทับการเป็นการหยิบสินค้าเพิ่มและก็เร่งให้พนักงานที่ทอนเงินทอนอะไรเนี่ยเอาเงินมาให้เลยขอคืนไปทอนได้ยังไง
เออๆๆ อืม
สุดท้ายนะครับพนักงานถ้าจับทางไม่ถูกเนี่ยหลงกลนะหลงเชื่อนะทอนเงินให้เขาไปนะครับทั้งที่ไอ้เงินแบงค์พันมาเอาคืนไปแล้วมันก็ซ่อนไว้ที่ใต้มือว่าอย่างนั้นมันก็ทำทีเนี่ยเขาเรียกว่าดึงเวลาดึงเชงขอเพิ่มสินค้าขอเปลี่ยนสินค้าสุดท้ายเห็นไหมแลกเงินแลกเงินเอาเงินไปแล้วเงินทอนนับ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 นะได้ไปจริงๆนะ
เออ อืม
นี่ได้ไปเงินแบงค์พันนี่ก็ไม่ให้ว่าอย่างนั้นนางสาวอัญชิสาบุตรสุนทรนี่พนักงานขายบอกว่าตอนนั้นตัวเองก็รู้สึกงงนะเพราะว่ามีการจ่ายเงินจากลูกค้าแล้วแต่ลูกค้ามาขอเงินคืนมาขอเปลี่ยนสินค้ามาขอเพิ่มสินค้าอีกหลายครั้งกระทั่งตอนนับเงินเปลี่ยนก็มาถึงตัวแล้วว่าเนี่ยถูกหลอกแล้วว่าอย่างนั้น
ค่ะ
ดูสิอ้าวไอ้นี่มันสูงๆนะหน้าตาแบบนี้อ้าวนะครับฟังเสียงหน่อยพนักงานของร้านผู้เสียหาย
เออ
แล้วทีนี้เขาให้แบงค์พันมา หนูก็ทอนตังค์แต่ว่าเขาบอกว่าไม่เอาแล้ว
อืม
หนูก็เลยกำลังจะยื่นแบงค์พันแล้วเขาก็ชวนคุย เขาก็หยิบแบงค์พันไป แล้วทีนี้เขาบอกว่าไม่เอา แล้วเขาก็หยิบสินค้ามาอีกตัวหนึ่ง แล้วทีนี้หนูก็ให้ตังค์ทอนเขาไปเลย แบงค์พันหนูก็ไม่ได้ พูดให้สับสน แล้วก็ไปเลย
ตามสูตรเลยตามสูตรเลยไอ้พวกนี้มันจะมาสร้างความสับสนให้กับผู้ขาย
อืม
ใช่ไหมครับ ทำทีเอาแบงค์พันมาให้และขอเงินคืนบอกว่าจะไปเพิ่มสินค้าจะไปเปลี่ยนสินค้าสุดท้ายมันได้ทั้งเงินไปนะครับเงินของมันก็เก็บไว้นะครับได้ทั้งสินค้าไปด้วย
ค่ะ
ไปตามจับมาหน่อยเถอะตำรวจอ่างทองเนี่ยนะครับเอามาบีบจมูกมันที่ว่ามันเป็นคนสัญชาติไหน
อืม
นี่นะครับมาหลอกได้แบบเนี้ย
<chuckles> ค่ะมาหลอกคนไทยเสียแล้ว
ครับ